ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่เราจะมีโอกาสจาริกบุญตามรอยบาทพระศาสดานะครับเป็นโครงการที่สำคัญโดยเฉพาะสำหรับชาวพุทธร่วมคณะพระธุดงค์จากประเทศไทยทั่วประเทศนะครับจาริกแสวงบุญไปตามเส้นทางสังเวชนียสถานครับ
สิ่งที่พระองค์ได้บำเพ็ญมาทั้งหมดเนี่ยมาสำเร็จที่ตรงนี้ งานวิจัยของพระองค์อยู่ตรงนี้
ชิบเชื่อมโลก อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ชิปเชื่อมโลกครับวันนี้ต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่เราจะมีโอกาสจาริกบุญตามรอยบาทพระศาสดานะครับเป็นโครงการที่สำคัญโดยเฉพาะสำหรับชาวพุทธผมอยู่ที่สนามบินกะยานะครับเดินทางจากสนามบินดอนเมืองมาที่นี่ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับด้วยการสนับสนุนของแอร์เอเชียนะครับวันนี้ต้องถือว่าเป็นวันพิเศษที่เราจะได้มีโอกาสร่วมคณะพระธุดงค์จากประเทศไทยทั่วประเทศนะครับที่ท่านมีความอุตสาหะมีขันติบารมีในการเดินทางจากภาคเหนือเข้ามานะครับจนกระทั่งวันนี้เดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารเพื่อที่จะจาริกแสวงบุญไปตามเส้นทางสังเวชนียสถานครับ ทันทีที่ลงจากสนามบินนะครับพระอาจารย์สำเริงซึ่งเป็นพระหัวหน้าคณะพระธุดงค์คณะนี้นะครับบอกว่าอยากจะให้ญาติโยมสาธุชนที่ตามขบวนมาด้วยได้เดินคล้ายๆกับเดินธุดงค์จากสนามบินกะยาเนี่ยไปยังวัดเนรัญชรานะครับซึ่งความจริงแล้วระยะทางค่อนข้างไกลแต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าจะลองให้เดินดูสักสามกิโลเมตรแล้วจะรู้ว่าพระท่านต้องใช้ความอดทนมากมายขนาดไหนนะครับในการที่จะเดินอย่างเป็นระเบียบนะครับ การเดินทางของคณะพระธุดงค์ในครั้งนี้เนี่ย รวมถึงสาธุชนด้วยเบ็ดเสร็จประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
อ่า อ่า
แค่ระยะทางไม่กี่ร้อยเมตรบรรดาญาติโยมก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว
เหรอ
<laughs> แต่เรื่องของการเดินธุดงค์เนี่ยต้องถือว่าเป็นวัดปฏิบัติของพระอาจารย์เป็นประจำเลยใช่ไหมครับ
อ่า อ่า อ่าใช่
ครับ
ก็เราเดินกันปกติเป็นประจำอ่าเป็นปกติอย่างนี้
ปกติเลยนะฮะ ครับ
ตอนนี้เราจะไปพักที่วัดไทย
ครับ
เอ่อเป็นวัดป่าทานอยู่ติดกับแม่น้ำเนรัญชรา
ครั่บ โอ้เนรัญชรา
เป็นแม่น้ำประวัติศาสตร์ได้ยินไหมที่พระพุทธเจ้า
ครับ อ๋อครับเคยได้ยินครับครับ ทุกครั้งที่พระอาจารย์มาที่อินเดียเนี่ย ถ้าจะพูดถึงบรรยากาศของคนอินเดีย เป็นยังไงบ้างครับ
ขอให้ความเคารพนักบวชนะ
อ๋อครับ
เพราะว่านักบวช เป็นผู้สละออกจากเรือนทำสิ่งที่คนที่มีครอบครัวทำได้ยาก
ทำได้ยากเป็นปฏิปทาที่ถือว่าพยายามที่จะพูดง่ายคือละกิเลสแล้ว
นั่นแหละออกบวชตัดออกจากวัฏฏะสงสาร
ครับ ครับบรรดาพระสงฆ์ที่มาที่นี่ต้องถือว่าเป็นสายธุดงค์โดยเฉพาะไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ก็พระนี่มาฝึกกันใหม่หมดเลย
โอ้ครับ
เพราะว่ามากันแบบต่างวัดแต่พอมาในโครงการจาริกธรรมเนี่ย
ครับ
เรามาปรับให้มันเป็นรูปแบบเดียวกัน
โอ้ครับ
ถ้าพูดภาษาชาวโลกโลกก็คุยกันรู้เรื่องอะ
คุยกันรู้เรื่องภาษาเดียวกัน
อ่า ไม่ใช่ว่าไอ้ท่านเคร่งไอ้นั่นยอน
ครับ อ๋อ
ไอ้นั่นปฏิบัติผิดไอ้นี่ปฏิบัติถูกอะไรไม่ใช่
อ๋อ ครับ
เออ
ต้องไปแนวทางเดียวกันเลย
ต้องคบต้องคุยกันรู้เรื่อง
ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้มีห้าพระองค์ ตอนนี้มาแล้วสี่พระองค์คือพระพุทธเจ้าของเราในองค์ปัจจุบันเนี้ยนะที่ท่านได้มาอธิษฐานธาตุที่ลอยทวนกระแสไปก็เหมือนกับกิเลสของพวกเรา การที่มนุษย์หรือว่าเราจะบรรลุธรรม ต้องปฏิบัติธรรมหรือว่าใช้ชีวิตทวนกระแส อรรถกถาจารย์เขาบอกว่าเมื่อพระพุทธองค์ทรงลอยถาดตรงนี้แล้วก็โน่นอ่ะนะเจดีย์พุทธคยานะพระพุทธองค์ก็เดินตรงไปเนี่ยไปสถานที่ตรัสรู้บางปีก็น้ำก็จะเยอะนะไปเราเดินกันไป
เราเดินเข้าตูประตูวังเลยฮะเนี่ย
ค่ะ ก็ฟังประตูประตูวังมหันค่ะ
ครับ วังมหันนะ
ค่ะ
มหันนี่เป็นใครครับ
เป็นวรรณะวรรณะหนึ่งของอินเดีย
อืม ครับ
อย่างชลินเนี้ยอย่างมหันค่ะ
อ๋อ พวกชฎิลอ่า โอ้นี่ใหญ่โตเหมือนกันนะวังเนี่ย
ก็ เนี่ยเป็นวังค่ะ
ตอนนั้นก็มีพุทธคยาแล้วสิเจดีย์
เอ่อมีแล้วค่ะมาทีหลังตอนที่ตอนนั้นมหันรุ่งเรืองก็เข้ามายึดเอ่อ
ครับ ฮะ
อาณาบริเวณนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ที่เจดีย์ด้วยเหรอฮะ
ยึดเจดีย์ด้วย
หลังจากนั้นเห็นว่าพระเจ้าประดุงเหรอฮะ
พระเจ้าประดุงเป็นกษัตริย์ของพม่าเข้ามา
ของพม่าเนี่ยนะ มาถึงนี่เลยเหรอฮะ
มาถึงนี่เลยค่ะ เดินทางมานะสมัยก่อนเนี้ยแล้วก็มาบูร้ณะ
โอ
ในสมัยนั้นพม่าก็นับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วใช่ไหมคะพระเจ้าประดุงเนี่ยเป็นกษัตริย์คนสุดท้ายของพม่าที่อยู่ที่เมืองเอ่อมันดาเลย์
ครับ ใช่ใช่ใช่ อืมฮึอืมฮึ อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เดินทางมาที่นี่แล้วก็ได้มาบูรณะซ่อมแซม
อืม โอ้ สวยงามมากนะครับเนี่ย โอ้โห อลังการ ท่านผู้ชมครับ ผมอยู่ที่เจดีย์พุทธคยา ซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จนถึงขณะนี้นะครับ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งจะเช้ากว่าที่ประเทศไทย หนึ่งชั่วโมงครึ่งพอดีนะครับ แต่จะเห็นว่าบรรดาสาธุชน พุทธศาสนิกชนนั้นยังคงหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่นเดียวกับคณะจากประเทศไทยที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะบำเพ็ญบุญในการจาริกธรรมตามรอยศาสดา โดยเฉพาะสังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบลนะครับ นี่เป็นตำบลที่สองคือสถานที่ตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สังเวชไม่ใช่เรื่องที่เป็นการปรงอนิจจัง หรือว่ารู้สึกหดหู่กับชีวิตนะครับ แต่คำว่าสังเวชคือการกระตุ้นเตือนให้รู้ว่าณตอนนี้เราทำอะไรอยู่ และได้ปฏิบัติตามคันลองครองธรรมที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ การจัดการจาริกแสวงบุญตามรอยบาทพระศาสดานั้นทำขึ้นหลายครั้งนะครับได้รับแรงสนับสนุนจากพุทธศาสนิกชนทุกสาขาอาชีพนะครับทางแอร์เอเชียให้การสนับสนุนตั๋วที่นั่งและการเดินทางแต่สิ่งสำคัญสำหรับเรื่องของการมาเยือนสังเวชนียสถานสี่ตำบลก็คือเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของศาสนาพุทธมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งตอนนี้เป็นต้นที่สี่แล้วนะครับอายุมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบปีแล้วบนยอดโดมของเจดีย์จะเห็นว่าเป็นทองคำนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นของพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่ร่วมกันบริจาคนะครับจนทำให้เกิดทองคำที่สวยงามสง่าอยู่บนยอดของเจดีย์พุทธคยาแห่งนี้อีกจุดหนึ่งซึ่งสำคัญอย่างมากก็คือพระแท่นวชิรอาสน์นะครับซึ่งเป็นสถานที่ประทับนั่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวาระที่พระองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณภายใต้ต้นศรีมหาโพธิ์แห่งนี้เนี่ยครับแต่ว่าขณะนี้มีการทำรั้วล้อมไว้นะครับเนื่องจากป้องกันคนภายนอกหรือคนที่เข้ามาจะเข้าไปทำให้เกิดความไม่สวยงามขึ้นนะครับเจดีย์พุทธคยานั้นเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่ยูเนสโกประกาศไว้นะครับความสูงขององค์เจดีย์นะครับอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบเอ็ดเมตรนะครับทางเดินโดยรอบองค์พระเจดีย์นี่นะครับก็จะเห็นว่าจะมีจารึกต่างๆโดยเฉพาะบทบาทของพระเจ้าอโศกมหาราชนี่นะครับในการที่ท่านเสด็จมาที่นี่รวมถึงชาวอินเดียในยุคนั้นนะครับที่เดินทางมาสักการะด้วยนะครับที่สวยงามที่สุดและน่าประทับใจที่สุดทันทีที่เห็นก็คือพระพุทธเมตตาซึ่งอยู่ภายในเจดีย์พุทธคยาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าพระพักตร์ของพระองค์นั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับเป็นความสงบจะรู้สึกได้ทันทีถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้เนี่ยเราควรจะนึกถึงอะไรฮะ
ก่อนจะตรัสรู้เนี่ย ก็ผจญมารใช่ไหม
มารผจญเลย
มารผจญ
โอ้ครับ
นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วนึกถึงว่าเมื่อเรามีปัญหาปุ๊บเราต้องผ่านไปให้ได้
ต้องฝ่าไปให้ได้
ไม่ใช่ว่าพอเจอปัญหา
ครับถอดใจ
ท้อแท้ใจนี่ไม่ได้พระพุทธเจ้าผ่านไง
ครับ
ผ่านกองทัพพญามาร
แม้แต่การบำเพ็ญทุกขกิริยาก็ผ่านมา
ผ่านผ่าน
แทบจะเอาชีวิตไม่รอดเลย
ใช่ใช่
คำว่าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคืออะไรครับ
คือพิเศษฝ่าพระอรหันต์ ทั่วๆไป
อ๋อเหรอ อ๋อครับ
ผมเหมือนกับว่าตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง
พระองค์เองครับ
แต่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือสิ่งที่พระพุทธองค์ปรารถนาและบำเพ็ญมา
โอ้
เสียสงไขยกำไรแสนมหากัป
โอ้โห
และให้ได้ตรัสรู้สถานที่ตรงเนี้ย
ครับโอ
สิ่งที่พระอง้ค์ได้บำเพ็ญมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ อือฮึ
มาสำเร็จที่ตรงนี้
โอ้ครับ
งานวิจัยของพระองค์อยู่ตรงนี้
ครับผมกำลังจะเดินทางเข้าไปยังบ้านของนางสุชาดานะครับขณะนี้สภาพเป็นสถูปนะครับเราจะเห็นว่าทางเข้าก็เป็นเรื่องธรรมดาของสังคมอินเดียนะครับที่จะมีคนที่ ในอาชีพในการขอทาน แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องพูดถึงนะครับ ทางเข้าของสถูป บ้านของนางสุชาดา เข้าไปแล้วจะเห็นว่าสวยงามมากนะครับ การสำรวจต่างๆเนี่ย เข้ามาก็จะเห็นป้ายเลยนะครับเขาบอกว่ามีการขุดค้นพบนะครับ บ้านของนางสุชาดา ซึ่งเป็นคนที่ ถวายข้าวมัทุปายาตให้กับพระพุทธเจ้านะครับ การขุดค้นบริเวณแห่งนี้ เริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ นางสุชาดาเคยบนบานกับเทพเจ้าว่าถ้าหากได้สามีที่มีชาติตระกูล มีความมั่งมี มีศักดิ์เสมอกัน รวมถึงลูกชายที่มีบุญวาสนาแล้ว ก็จะถวายข้าวมัทุปายาตให้กับเทพยดา หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการที่ขอพรแล้วเนี่ย ก็เตรียมการที่จะถวายข้าวมัทุปายาต ในขณะนั้นเจ้าชายสิทธัตถะก็มาที่ต้นไทรพอดี ทำให้พระนางเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเทพยดาที่บนบานไว้ ก็เลยเอาข้าวมัทุปายาตถวายนะครับ และถาดนี้เองครับที่ เจ้าชายสิทธัตถะในขณะนั้นได้นำไปอธิษฐานว่าถ้าหากพระองค์มีบุญวาสนาที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ขอให้ถาดนั้นลอยทวนแม่น้ำเนรัญชลาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับ ซึ่งถาดนั้นก็ลอยทวนน้ำไปจริงๆ ด้วยศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเนี่ยก็มีการจำลองรูปปั้นนะครับของนางสุชาดากับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ สองจุดนี้สร้างโดยชาวเมียนมานะครับ ความสงบสุขร่มเย็นภายใต้ต้นอาชะปาลนิโคต
เออ
ที่คนไทยเรามักจะเรียกว่าเป็นต้นไทรแต่เป็นคนละสายพันธุ์กันใช่ไหมครับที่เมืองไทย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ต้นนี้แน่นอนว่าไม่ใช่ต้นแรกเริ่มเดิมที
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จะเป็นหน่อเหมือนที่พระศรีมหาโพธิ์ที่
แต่ต้นนี้มีความสำคัญมากหนึ่งนางสุชาดาได้มาถวายข้าวมัทุปยาต
ครับ อืมอืม ใช่ครับ
อยู่ที่ต้นโพนั้นสี่สัปดาห์
โอ้ครับ
ตอนนี้มาสัปดาห์ที่ห้ามานั่งที่นี่เสวยวิมุตติสุขที่นี่อีก
ครับ
เจ็ดวันไม่ได้ลุกไปไหนนะ
อันนี้หลังจากตรัสรู้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็เดินออกไป
อืม อืม
สระมุจลิน แล้วก็เดินออกไปที่ต้นเกตต้นไม้เกตนู่นอ่าอีกต้นแล้วก็เดินกลับมาที่นี่
ต้นเกตอีกต้นหนึ่ง ครับ
พิจารณาถึงหลักธรรมที่พระองค์ได้ทรงบรรลุแล้ว
ครับ คำว่าข้าวมธุปายาต
อืม
มันเป็นข้าวอะไรยังไงครับพระอาจารย์
ก็เป็นข้าวเจ้า
ครับ
ของเรานะแล้วก็หุงด้วยนม
อ่า โคเนี่ยนะ
นมโค
ครับ
มีน้ำตาล
ครับ
มีน้ำผึ้งที่นี่เขาก็กินกันอยู่กันปกติเคี่ยวให้พอดีให้มันเป็นก้อนแห้งๆไม่งั้นพระพุทธองค์จะไปปั้นไม่ได้ถึงสี่สิบเก้าก้อน
ครับ บางคนบอกว่าข้าวมธุปายาตเนี่ยสำหรับบูชาเทพเจ้าเท่านั้น
อันนี้เป็นชั้นอรรถกถาที่เขาแต่งกันมาในยุคหนึ่งยุคหนึ่งนะที่อินเดียที่เนี้ยที่เนี้ยที่เนี้ย
ครับ ครับเขาก็รับประทานกันทำกันปกติอยู่แล้ว
เขาก็ทำมาถวายธรรมาเหมือนกัน
อ๋อครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องถือว่าเป็นความโชคดีของผมแล้วก็รายการชิบเชื่อมโลกและทีมงานนะครับเพราะว่าบารมีของพระอาจารย์สำเริงนะครับได้กรุณานำเรามาที่แม่น้ำคงคาอีกครั้งหนึ่งผมเคยมาที่ตีว่าสักยี่สิบปีที่แล้วพอๆกับที่พระอาจารย์เคยมาที่อินเดียหรือเปล่าครับ
นะอ่าอ่า
ครับมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยแน่นอนทุกคนต้องพูดถึงเรื่องของความตายการเผาศพนะครับ
อืม
คติความเชื่อของชาวฮินดูส่วนใหญ่ที่นี่เขาเป็นยังไงกันครับ
เออคติความเชื่อนี่เขาถือว่าเขาได้มาอาบน้ำก็ดีนะที่นี่นะ
ครับ ครับ
เขาจะได้บุญล้างบาปไอ้ที่ทำบาปกันมานานมาหลายปีเนี่ย
อ๋อ
มาเนี่ยมาที่มาที่แม่น้ำท่าตรงนี้ท่าแถบนี้มันจะโซนแถบนี้มันจะเป็น
ครับ อ่า
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์นะถือว่าเป็นแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์เราจำชื่อมาตลอดเฉพาะโซนนี้ด้วยเหรอฮะ
เฉพาะโซนอย่างนี้ เฉพาะโซนนี้โดยเฉพาะเลยนะของเมืองพาราณสี
อ๋อเหรอครับ อ่า
ถ้าเลยจากที่นี่ไปเราจะเห็นว่าเขาก็
ครับ
ไม่ค่อยนิยมอาบน้ำกัน
อ๋อต้องจุดนี้เลยฝั่งนู้นก็ไม่ใช่ใช่ไหมต้องฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ฝั่ง ฝั่งโน้นเขาถือว่าเป็นฝั่งนรก
ครับ อ๋อ
จะไม่จะผู้คนเขาจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยไปกันนะ
ไม่ค่อยไปกัน
อ๋ออันนี้ฝั่งสวรรค์เลย
ฝั่งสวรรค์เลยนะตรงโน้นก็จะมีหาดทรายสวยงาม
แต่ก็จริงนะฮะ ตึกรามช่องไม่ค่อยมีนะฮะ
โน้นไม่ไม่ไม่มีใครอยู่ตรงโน้นทาง้โน้นนะโน้นหาดทรายสวยงาม
โอ ครับ ฮะ
เป็นความโชคดี
การเผาศพเนี่ยเห็นว่าเผากันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
เห็นเขาบอกคนที่จะต้องห้ามเผาศพต้องห้ามเลยนะคือไม่ให้เผาเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับพระอาจารย์
หนึ่ง
อ่า
หญิงพรหมจรรย์คนที่คันทองนิเวศน่ะเออตลอดตลอดชีวิตอ่ะ
อ่าเห็นพระอาทิตย์ <coughs> คันทองนิเวศเนี่ยนะ อ๋อตลอดชีวิตเลย
อ่า
อีกประเภทหนึ่งคือเห็นว่างูกัดตาย
งู งูกัดตายเพราะงูนี่เป็นเอ่อเครื่องประดับของพระศิวะใช่ไหม้
ครับ โอ ถือว่าถ้าหากถูกงูกัดตายก็แสดงเป็นพระประสงค์ของพระศิวะ
พระศิวะ
ไม่ต้องไปการรักษาเลยนะฮะ
อ่าไป
ครับอีกอย่างหนึ่งเห็นว่าฟ้าผ่าใช่ไหมครับ
ฟ้าผ่า
โอ้โหฟ้าผ่านี่แรงมากตามแบบปัจจุบันทันด่วน
อ่า อ่านี่เทพเจ้าเขาต้องการด่วนเนี่ย
ครับ ด่วนเลย
ด่วนด่วนจีคนที่ไม่ได้เผาเนี่ยเอามาห่อ
เอามาห่อ
แล้วก็เอาก้อนหินเนี่ยมาผูกเอาไปลอยอยู่กลางแม่น้ำคงคา
ครับ กลางแม่น้ำคงคาเลยแล้วก็ล่องลอยไปตามน้ำงี้เหรอครับ
ก็ไปตามน้ำนี่แหละ
โอ้โห
อ่าคนไทยเห็นแล้วก็แตกตื่นไม่ไปแล้วไม่ลงแล้ว
กลัวกันหรือเปล่าฮะ
กลัวกัน
อ๋อคนอินเดียส่วนใหญ่ไม่กลัวผีใช่ไหมครับ
เขาก็เขาก็เขามาอาบน้ำที่นี่ใช่ไหม
ครับ อ่าครับ
ศพไอ้พวกนี้ลอยมาเขาก็เขี่ยศพออกไปเขาก็อาบมันก็ตาไม่เกี่ยวกันมันจะขาดอย่างนะนักบวช
ธรรมดาเลย อ๋อ ครับ อ๋อนักบวชอีก
เขาเรียกสาธุนะสาธุพวกนี้นะ
สาธุ พวกนี้คือจะไม่เผา
ไม่เผาเหมือนกัน
อ๋อแล้วปลาเผาที่นี่คนเขานิยม
ที่นี่ไม่มีปลาเผาให้
ไม่มีนะ คือผมก็อาจจะพูดติดตลกนิดหนึ่งแต่ว่านี่เป็นเป็นสาระสำคัญ
ใช่ใช่
เป็นวิถีชีวิตคือปลาจากแม่น้ำคงคานี่เขาไม่กินกันหรือไงฮะ
นิติชีวิต เขาอาจจะกินแต่ว่าคนไทยไม่ค่อยไม่กินเลย
คนไทยแค่คิดก็ไม่กินแล้ว
ไม่ไม่กินแล้ว
นึกถึง
สมมติว่าที่วัดนี่เขาจะไม่มีต้มปลา
ครับ โอ้
ต้มปลาแกงปลาเมนูปลานี่ไม่มี
แต่เขา อ๋อเหรอฮะวัดแต่อินเดีย
เออ อาที่ของคนไทยนะไม่มี
อ๋อเราจะนึกถึงที่นี่เลยเพราะ
ก็นึกถึงกันที่นี่แหละ
เมืองพาราณสี เห็นพระอาจารย์บอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่คงชื่อนี้มาแต่พุทธกาลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่เปลี่ยนชื่อเลย
นี่เลย เป็นเรื่องที่ประหลาดเลย
เมื่ออังกฤษมา
ครับ
มามายึดถือเขาตั้งเปลี่ยนชื่อว่าเป็นเมืองบานาเรส
ครับ บานาเรสอ่าครับ
บานาเรมารารัสชาวบ้านเขาก็วาราณสี
บอกว่า วาราณสีเลย
วาราณสีจริงๆเป็นเมืองลิง
เมืองเมืองลิงเหรอฮะ
ลิงเมืองศรี
มังคีเนี่ยนะคล้ายๆเมืองลพบุรีสิฮะเมืองลิง
ใช่ใช่ใช่เมือง
อ๋อพาราณสีเพราะเมืองลิงเหรอฮะ
เมืองพระโพธิสัตว์อ่ะ
พระอาจารย์ครับแม่น้ำคงคาเนี่ยทุกคนจะทราบว่ามาจากเทือกเขาหิมาลัย
ใช่
ครับเป็นหิมะละลายก็ว่าได้และไปสิ้นสุดตรงไหนยังไงครับอาจารย์
ใช่ ไปที่ปากแม่น้ำอ่าโกกาตาปากอ่าวบ้านเราเขาเรียกว่าปากอ่าวโกกาตาเนี่ยเรา
ครับ กลกาตา อ๋อครับ โอกาสที่เราจะได้เห็นศพ อยู่ใกล้ๆเรือที่เราเดินทางนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยใช่ไหมครับอาจารย์
มันก็ต้องมีโอกาสนะ
ครับ
ตรงไม่ถ้าไม่มีโอกาสไม่ได้เจอ
ถือว่าไม่ได้ไม่มีบุญนะฮะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs> ครับ
อาจจะว่าไปเจอไปเจอไปเจอบ่อยบางทีก็เจอกันบ่อย
ปฏิกิริยาที่พระอาจารย์ได้ได้พบเห็นจากญาติโยมสาธุชนที่มา ที่แม่น้ำคงคาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพูดกันในทำนองไหนครับชีวิต
เขาไม่ได้ปลงเขามาตื่นเต้นดูไอ้แค่มาดูศพดูเขาเผาศพไปแค่นั้นแล้วก็จบกันไป
อ๋อ ดูศพ
เออ
จบกันไป
อ่า
ทุกครั้งที่พระอาจารย์มาล่องแม่น้ำคงคาเนี่ยจะเห็นภาพแบบนี้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
เห็นตลอดเวลานะ
ครับเยอะมากนะครับวันนี้รู้สึก
อืม เยอะเยอะเยอะท่านี้เยอะ
ครับ
มันฮิตเป็นท่าท่า
ฮิตเป็นท่าเลย
มัน ขึ้นขึ้นชื่อว่าบางทีเขาก็ศรัทธาท่านี้บางทีเขาก็ไม่ศรัทธา
คุณ อ๋อเป็นบางจุดด้วย
เหมือนบางวัด
เห็นมีบางจุดที่เขาบอกโดยปกติแล้วจะห้ามถ่ายภาพ ตรงจุดไหนชื่อว่าอะไรนะครับพระอาจารย์
ใช่ ท่าราชฆาต
ราชคาต
เออมัน
คาตจะแปลว่าคาตะฆ่าหรือเปล่าฮะ
เออ
โอ
บ้านเราก็ไปแปลงโอ้ยนี่มันถึงคาดแล้วมันตาย
้ ถึงคาดแล้ว
เออไอ้นี่มันไม่ถึงคาด
ครับ
ยังไม่ตาย
อ๋อ คำว่าห้ามถ่ายก็คืออาจจะไม่ต้องการให้เห็นภาพที่มันดูอุจจาตา
เออดูแล้วเป็นอุจจาตาก็คือว่ามีสื่อต่างชาติมาวิพากษ์วิจารณ์บ้านเขา
ครับ ครับ อ๋อครับครับ
ก็ปกติเมื่อก่อนเราไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
อยู่กันปกติธรรมดาทางนี้ตะวันออก
ครับ อ้าวตอนออกแต่กลับไม่มีผู้คนนะฮะ
ผู้คนน้อยอ่ะเดี๋ยวนี้เขาเริ่ม ก็ทางนี้แออัดก็ข้ามไปทางโน้นไปอาบน้ำกันทางโน้นบ้างเห็นไหมเราเห็นว่า
อ๋อมากเลย
ความจริงที่เขาอาบทางฝั่งตะวันตกเนี่ย
ครับ
เพราะเขาจะเห็นดวงอาทิตย์ตอน
อ๋อ
เช้าเช้าด้วย เออเขาก็เลยว่าฝั่งโน้นฝั่งนรกว่าไอ้นี่ทางฝั่งสวรรค์ใช่ฝั่งสวรรค์จริงเพราะว่าเขาอาบน้ำฝั่งนี้
อ่า ครับ ครับ อ๋อครับ
แล้วก็มองหน้าไปทางดวงอาทิตย์ตอนเช้าดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางนี้
อ๋อ อาจจะมีพวกอาจจะเรียกว่าพวกนักพรตนักบวชทั้งหลายเดี๋ยวบางทีเขาบูชาดวงอาทิตย์จ้องดวงอาทิตย์เลยใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ตอนเช้าเขาจะ
ครับ
เช้ามืดเขาจะมาสวดมนต์บูชาดวงอาทิตย์
โอ้ครับมี
เอ่อชาวพราหมณ์ก็เชื่อว่าดวงอาทิตย์ไม่กลัวจะไม่ขึ้น
กลัวจะไม่ขึ้น
กลัวยังไม่ขึ้นก็เลยต้องมาสวดกัน
ต้องมาสวดมนต์
สวดมนต์กัน
บูชาไฟด้วย
บูชาไฟนั่นแหละ
ครับ อ่าเห็นตึกรามบ้านช่องที่ดูสวยงามเหมือนกับเป็นโรงแรมใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่ใช่
ครับ
พระราชวังของกษัตริย์เนปาล
ครับ ครับ
ว่าพ่อหรือว่าผู้ที่ใกล้จะตายก็จะมาอยู่ที่นี่
โอ้ โอ้
ทั้งทั้งเขาอยู่ในเขตต้นน้ำแต่ก็มา
ครับ
เผาศพที่นี่
อ๋อครับ
ปรารถนาจะมาตายที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ไม่ใช่ของธรรมดา
เมืองพาราณสีเนี่ยในเชิง พุทธประวัติเกี่ยวกับข้องกับศาสนาพุทธยังไงบ้างครับพระอาจารย์
เออเกี่ยวโดยมากจะเป็นชาดก
ชาดก
เรื่องเล่าโยมเคยฟังเรื่องของสุวรรณสามไหม
ครับ เอาสุวรรณสาม
สุวรรณสามชาดกเตมีใบอ่ะ
พระเตมีใบ
อ้าวชาติใหญ่ๆอยู่ที่นี่
อ่า โอ้ครับ
วังของพระเจ้าพรหมทัตมันอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาเลยไปจากนี้หน่อย
พระเจ้าพรหมทัตนะครับ
อ่า
โอ้การอาบน้ำที่ว่าล้างบาปเนี่ยคืออาบได้ทุกวันใช่ไหมครับอาจารย์
อาอาบทุกวันนะเราเรา
ยิ่งดีใจเลย
เรานี่เราก็ต้องอาบน้ำล้างบาปทุกวันนะ
ครับ
วันไหนหนาวหนาวเราก็ไม่อาบใช่ไหม
อาบน้ำที่บ้านเราไม่ไม่ได้ล้างบาปใช่ไหมครับ
ล้างสกปรก
แต่อาบนี่อาบน้ำนี่ถือว่าล้างบาป
ล้างบาป
ครับ
เป็นความเชื่อเนาะ
ครับ ภาพความสวยงามอีกอย่างหนึ่งคือภาพของนกนางนวลซึ่งเยอะมากนะครับจะเห็นว่าโอ้โห ทั้งบินทั้งอยู่กับสายน้ำแล้วก็จะมีคนที่ขายอาหารนกเนี่ยนะครับ มาบริการถึงที่ Delivery นะครับก็จะส่งเสียงตะโกนก็เป็นบรรยากาศที่ผมดูแล้ว เป็นบรรยากาศที่คึกคักนะครับอินเดียเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะมาดูจากภาพข่าวดูอะไรแล้วไม่ไม่น่าจะมาดูสังคมดูวุ่นวายแต่ผมมองว่าอินเดียคือที่สุดของความมีสีสันครับ ผมเคยมาล่องแม่น้ำคงคาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง มีความรู้สึกเหมือนกันก็คือว่ามาแล้วเนี่ยมันเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจระคนไปด้วยสิ่งที่เราต้องปลงสังเวชกับชีวิตเพราะว่าเราจะเห็นความเชื่อการประกอบพิธีกรรมเห็นบรรดาฤาษีชีไพรนักพรตทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าหากปฏิบัติอย่างเคร่งครัดบูชาจ้องพระอาทิตย์นะครับบูชาไฟก็จะถึงทางหลุดพ้นได้หลากชนชั้นหลากวรรณะก็มาที่นี่โดยเฉพาะความเชื่อเรื่องของความตายนี่นะครับเพราะฉะนั้นแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์คือเป็นที่พึ่งสุดท้ายของชาวฮินดูที่ปรารถนาจะมาให้เผาศพที่นี่หรือว่าลอยศพไปตามแม่น้ำคงคาครับ